ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวอัปเดตศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาไปพบกับความหรูหราเหนือระดับของยนตรกรรมซีดานระดับเรือธงจากเยอรมนี กับ Mercedes-Benz S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำดีไซน์ที่สง่างามและความสบายเหนือชั้นในทุกสัมผัส Mercedes-Benz S-Class รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราแบบคลาสสิกผสมผสานกับความทันสมัยได้อย่างกลมกลืน ดีไซน์ภายนอกเน้นความเรียบหรูเส้นสายบนตัวถังโค้งมนรับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่และไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Intelligent Light System ที่เพิ่มความสว่างและปลอดภัยในทุกสภาพถนน กันชนหน้าและท้ายออกแบบใหม่ให้ดูกว้างขวางและทรงพลังมากขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมลุคสปอร์ตให้กับรถยนต์คันนี้ ภายในห้องโดยสารของ S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเน้นความหรูหราและทันสมัยในทุกมิติ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังนัปป้าคุณภาพสูงพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าทุกตำแหน่ง ระบบนวดและทำความร้อนที่มอบความสบายให้ผู้โดยสารในทุกการเดินทาง คอนโซลกลางออกแบบใหม่ด้วยวัสดุพรีเมียม หน้าจอสัมผัส โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่บริเวณกลางคอนโซลถูกติดตั้งอย่างกลมกลืน พร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นใหม่ที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงแบบธรรมชาติ หน้าจอผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ พร้อมแสดงข้อมูลอย่างครบถ้วน ด้านระบบเสียงของรถคันนี้ก็จัดเต็มด้วยระบบเสียงจาก Burmester สี่ ดี Surround Sound ที่มอบประสบการณ์การฟังดนตรีระดับพรีเมียม พร้อมระบบควบคุมไฟ Ambient Light ที่สามารถเลือกปรับแสงได้หลากหลายเฉดสี ช่วยสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้ผ่อนคลายและเหมาะกับอารมณ์ของผู้โดยสารในแต่ละช่วงเวลา สำหรับระบบขับเคลื่อน Mercedes-Benz S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน สี่ เอ็ม เอ ที ไอ ซี ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและความมั่นคงในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลื่น การควบคุมรถเป็นไปอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบกันสะเทือนแบบถุงลม เอ ไอ อาร์ เอ็ม เอ ที ไอ ซี ยังช่วยลดแรงกระแทกและปรับระดับความสูงของรถได้ตามสภาพถนน ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการขับขี่ เทคโนโลยีความปลอดภัยของ S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าครบครันและล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดรถปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่สามารถช่วยควบคุมรถในบางสถานการณ์ ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับรถระยะไกล Mercedes-Benz S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความใส่ใจในรายละเอียดและความล้ำหน้าทางวิศวกรรมที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ขับขี่ระดับไฮเอนด์เป็นรถที่เหมาะกับผู้ที่มองหาทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่เหนือชั้น หากคุณชื่นชอบข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป